I miss our hit on her. I miss our hit on her. Miss our hit on her. Yeah, I miss.
อ่ะโอเคนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาใช้สคริปต์นะสคริปต์บินนะครับตีซานต้านะครับที่โลกหนึ่งนะใน map KingLegacy นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูนะว่ามันใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแจกแล้วกันนะผมจะแจกหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะแจกแล้วกันนะทุกคนอ่ะให้ไปเอาใน Discord เท่านั้นเนาะถึงจะได้เนาะโอเคไปมาแล้วก็กดสีเหลืองไปเลยนะครับเพื่อบินนะครับแล้วก็มาตีบอสเลยนะตบแบบมันๆนะฮะโอเคติดฮิตแรงมากนะฮะเสียงเกมดังก็ขอโทษด้วยนะครับกูว่าแม่งดังอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงมาโอ้โหดีนะที่ผมเปิดฮาคีนะครับตัวนี้น่าจะตายไวอยู่แหละนะผมดูแล้วดูแล้วน่าจะตายไวอยู่นะอืมปึ้งไหนๆที่มันไม่มีเปิดออโต้กูเอาสคริปต์บินมาตีแม่งเลยนี่ตีเจ้าก็ได้นะครับทุกคนอ่าไม่จำเป็นที่ต้องใช้สคริปต์ตีเจ้านะอันนี้บินไวด้วยนะครับไม่โดนแบนปึ๊บดูดาบดาบฟินิกมันโกงอ่ะมันตีแล้วมันติดไฟเออมันโดน burn damage อ่ะมันโกงเกินอ่ะแล้วผมผมได้ใส่ตะเกียงบอกว่าวะทำไมมันตีแรงวะนี่ไงผมใส่ตะเกียงแล้วผมเอาตะเกียงออกตอนไหนวะเนี่ยจะตายแล้วนะเลือดครึ่งหลอดแล้วนะทุกคนไป พี วี พี ยาวๆตายไปเอาจริงเราพักก็ได้นะเราจะฮิวเลือดก็ได้นะมันแล้วแต่คนจะชอบแหละฮิวเลือดบนอากาศก็ได้นะทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วน ยู ไอ สคริปต์นะก็สามารถเลื่อนได้นะก็เหมือน ยู ไอ บินปกติเลยเนาะปึ๊บปึ๊บเอ้ยพี่เบสเข้ายังพี่เบส
มาแล้ว
เหรอมายังอะเข้าตามผมมาแล้วใช่ไหม
กำลังไปอยู่
เหรอโอเคโอเคน่าจะทันเลยเรียกมันเหลือครึ่งนึงเหลือเหลือเยอะไม่ใช่เหลือครึ่งเหลือเฮ้ยตกน้ำไม่ใช่เกือบตาย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมรอพี่เบสมาแป๊บหนึ่งนะทุกคนอยากได้ยินเสียงพี่เบสดังๆจังเลย เอฟ ซี คงจะชอบ <laughs> มันรีเลียดป่าวะแม่งเลือดเลือดห้าห้าร้อยหรือห้าพันไม่รู้น่าจะห้าพัน เออพี่เบสแม่งน่ารันทดว่ะขี่เรือ <laughs> ขี่เรือจบ
ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ซื้อผลบินเลย
จบแล้ว นะพี่ผมให้พี่เลยเล่นครึ่งหลอดอะเอามาเลย แนะนำใช้ดาบผลฟินิกซ์นะพี่ ดาบฟินิกซ์ดิดาบผลฟินิกซ์มาตัวไหน เออเจเจมีเขียวว่ะ <laughs> เอาเรื่องจัด ปึ๊บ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  กูไปแล้วกูเฮีย อ่ะเดี๋ยวผมรอให้อ่ะเดี๋ยวผมอยู่ตรงกลางรอให้แล้วกัน เฮ้ยมีคนนึงมันมีคน พี วี พี เราใครวะไอ้เฮียนี่ เอา
เฮ้ยเราแหละไม่ได้ไฮไลท์พี่
เอาก็ว่าอยู่โหพี่รับปาร์ตี้ผมหน่อย ไหนผมดูซิแป๊บนึงโอเครับปาร์ตี้ผมรับปาร์ตี้ผม โอเคโอเค <laughs> ตกใจนึกว่าแบบมีคนมาเสือกไง
เกือบตายแล้วไหมล่ะ
ไม่ได้อะไรกันนี่
เออ เสียค่าหัวเลย
เอานี่พี่มันมีคนมาตีไม่ใช่ผม
เรานั่นแหละพี่เสียค่าหัว
นี่ไงเนี่ยแซดเนี่ยไอ้แซดอะไรไม่รู้อะ
ดูดิ ต้องนั่งเรือไปใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เออนั่นใช่พี่อ่าผมรอเลยแล้วกันนะ พี่มีบินไม่ใช่เหรอสคริปต์บินอะ
สกีไม่ขึ้น
โอ้โหตัวรันไม่ขึ้นเลยดิ
ใช่
จบแล้ว งั้นผมตีตายได้ไหม
ไม่รู้ damage ถึงเปล่า
<laughs> มันมีคนตีอยู่ตัวเนี้ยคนหนึ่งอะมันใครก็ไม่รู้
ฆ่ามัน
แล้วมันก็หายไปไหนแล้วของมันก็ไม่รู้ แช่งเหรอชองกูดหรอไม่ใช่แช่งกูด มันมีหมดเวลาด้วยนะใช่ไหม
ไม่หมดไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ดูผมมั่วไปเองวะ อุ้ยอุ้ยเฮียแม่งโคตรเลย
คนขี้โกงอ่ะบินอยู่บนท้องฟ้า
<laughs> ก็พี่ไม่เอามาผมก็ให้พี่เลี้ยวพี่ไม่เอามารันเล่นนะ
ถ้ามันขึ้นพี่ก็รันไปแล้วแหละ
<laughs> ก็ออกเข้าใหม่ไงพี่ เออแล้วปรับปรับให้มันวิ่งไวประมาณสักยี่สิบอ่ะ โอ้ยผมรอพี่มาจบมันนั่นเนี่ยมันจะมีอีกคนนึงมันจะตีตายแล้วอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยมึงมึงไว้ให้พี่เบสกูด้วยดิ ไม่ทันว่ะเบส
ตายแล้วเหรอ
ยังเลือดเลือดกันตีเดียวเอง มันมีคนนึงมันมาตีอ่ะผมไว้ให้พี่อยู่เนี่ย
ตีมันไม่ได้เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอีกคนเนี่ยพี่เปิดไฮคีดูดิ
ตีมันไม่ได้
เนี่ย
ตีมันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่
เออตีตี
มันเวลน้อยพี่ผมตีมันไม่ได้ เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะตีตายอยู่แล้วเนี่ยอ่ะพี่จบเลย จบเลยซันต้าคอตัวนี้ขอดาบเอกมัดเถอะผมขอร้องขอเป็นของขวัญอ้าวได้จริงๆด้วยพี่
ฮะ
ได้เลย ได้ดาบเอ็กมันแล้ว
สภาพ สภาพ
ได้ดาบเอ็กมันแล้วทุกคน
สภาพ
เออเออไอ้แค่พีพีว่ะเออ
เอ้ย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 โดนช็อตเดียวตายเลย
โอ้โหทุกคนผมได้แล้วนะฮะดาบ X มัดนะครับทุกคน X มัด วี หนึ่ง นะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะพี่เบสงงเลยทำไมมึงได้ไวจัง นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับดาบ X มัด วี หนึ่ง เนาะ นี่เฟี้ยวไหมไม่ใช่ ใส่เดี่ยวไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ยมันมามาจากไหนไวจังอ่ะ
ไม่รู้มันโปรปะถ้ามันมาไวจังวะ
เฮ้ยมึง มึงมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้มันมาจากบนฟ้าพี่ มันโปรอ่ะ
เดี๋ยวรอดูนะ
มันตายปุ๊บแล้วมันก็
รอรอดูนะ
กระโดดลงมาจากบนฟ้า
เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่แล้ว จี เอ็ม ป่ะนี่ จี เอ็ม ป่ะนี่ จี เอ็ม ป่ะนี่เอ้ยใช่เปล่าเนี่ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมามาอีกรอบหนึ่งมันโดดมาตรงนี้เลย
เฮ้ยเอาอีกเลยเฮ้ย
นี่ไง
จี เอ็ม ป่ะนี่ จี เอ็ม ป่ะนี่ฮัลโหล งงครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยผมว่ามันใช้โปรพี่ผมว่ามันใช้โปร
เฮ้ย
งงง
เฮ้ย
เอาหายเอา ฟัน <laughs> ฟันตายเลยอันนี้คือดาบ X มัด วี สอง นะครับนี่จะมาจากโลกสองนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียก X มัดหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ได้ละมาอวดพี่เบสเฉยๆนะ <laughs> นี่นะครับการโจมตีก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะทุกคนก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะก็แค่มา รีวิวดาบนะก็มาตีรีวิวสกิปนะมาตีเอ่อบอสนะครับซันต้าที่โลกหนึ่งนะครับก็ได้ดาบ X มัดนะครับผมก็โอเคคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะเดี๋ยวผมกับพี่เบสก็จะพาพี่เบสไปหาเอ่อซันต้าคลอสที่โลกหนึ่งต่อนะครับเพื่อตีได้เอาดาบ X มัดนะเว้ยแค่นี้มึงใช้ผลในตัวเนี้ย ไอ้ผลผลผลในที่มันอยู่ไอ้ ซี พี ไนน์ อ่ะ
ไอ้ผลไอ้
ไอ้ที่
ผลตันไอ้ซีต้า
เออซีต้า ไอ้ที่มันเป็นหัวหน้า ซี พี ไนน์ อ่ะใช่ไหม เอ้ยไอ้ทำไมมันวาร์ปเอ้ยทำไมมันเปลี่ยนผลไวจังวะ อันนี้เป็นรูมเหรอพี่ใช้รูมเหรอ
ใช่
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลกใจคือทำไมมึงมันเกิดตรงนี้วะ อันเนี้ย เฮ้ย งงวะ มึงมาจากไหนวะ <laughs> มึงมาตัวไหน มันมาจากไหนพี่
มันเป็นสงสัยมันมีปีมันมีปีกไงเห็นว่ามันใส่ปีกอยู่อะ
ใช่ไม่น่าใช่พี่คนบ้านไหนมันเป็นบ้าแล้วมันตายแล้วมันจะมาเกิดอยู่ก่อนนี้ ไม่ใช่เลยเพื่อนเราเปล่าวะเดี๋ยวดูมันหนึ่งไม่น่าใช่นะเพื่อนผมก็มีแค่พี่เออจริงด้วยเพื่อนเรา
ไม่มันมีมีสคริปต์อยู่
เพื่อนผมมันเป็นเพื่อนผม
ใช่เหรอ
เออใครไม่รู้
อ๋อไอ้บอมไอ้นี่ไง
บอมไอ้บอมไอ้เชี่ยบอม
ไอ้บอมบอมไอ้บอมไอ้บอม
โอเคทุกคนก็คลิปนี้นะครับผมจะไปแล้ว ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ไอ้บอมมันคือมันคือไอ้บอม
โอ้ตกใจนึกว่าใครแม่งบอมเองโอเคนะคลิปนี้บ๊ายบายครับผมผมกับบอมแล้วก็พี่เบสก็จะไปแล้วนะฮะทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย จบคลิปคนเหี้ยเลยพี่